สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่BOON NEWS ประจำวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 กับดิฉันยุพาบัณฑิตวุฒิสกุลพร้อมทีมข่าวBOON NEWS ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมBOON NEWS ได้ผ่านทาง Facebook BOON News YouTube ข่าวBOON News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom 072.com และ www.dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN by DMC ช่องนี้ช่องเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะและก่อนที่เราจะได้ไปติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจ เราไปรับฟังทบทวนโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า สันติภาพที่แท้จริงในโลกจะเกิดขึ้นได้ มนุษย์ทุกคนต้องเข้าถึงสันติสุขภายใน เมื่อเข้าถึงสันติสุขภายในได้ สันติภาพที่แท้จริงของโลกก็จะบังเกิดขึ้น เพราะปมปัญหาที่ทำให้เกิดความสับสนวุ่นวาย ทุกข์ทรมานทั้งหลาย เกิดมาจากมนุษย์ทั้งสิ้น ไม่ได้เกิดมาจากสิ่งอื่นเลย ในตัวมนุษย์ มีกาย มีวาจา มีใจ มีสามอย่างนี้เป็นหลัก คำพูดจะออกมาก็ดี การกระทำจะบังเกิดขึ้นให้สับสนวุ่นวายก็ดี มันก็มาจากความคิด ถ้าคิดดีก็พูดดี พูดดีก็ทำดี สิ่งที่ดีๆก็จะบังเกิดขึ้นแก่โลก ถ้าคิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดี ความสับสนวุ่นวาย ความทุกข์ทรมานก็จะบังเกิดขึ้น ธุดงคสถานอำนาจเจริญ จัดสัมมนาคณะสงฆ์ 409 วัด ในโครงการกฐินสามัคคี 30,000 วัดทั่วไทย น้อมบูชาธรรม 81 ปี หลวงพ่อธรรมชโย พร้อมทั้งประกอบพิธีถวายมหาสังฆทาน แด่คณะสงฆ์ 409 วัด ในวาระครบรอบ 9 ปี แห่งการก่อตั้งธุดงคสถานอำนาจเจริญ ขอเรียนเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศพร้อมกันค่ะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา ธุดงคสถานอำนาจเจริญได้จัดงานสัมมนาคณะสงฆ์ 409 วัด เพื่อร่วมขับเคลื่อนโครงการกฐินสามัคคี 30,000 วัดทั่วไทย น้อมบูชาธรรม 81 ปีหลวงพ่อธรรมชโย พร้อมทั้งประกอบพิธีถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 409 วัด ในวาระครบรอบ 9 ปี แห่งการก่อตั้งธุดงคสถานอำนาจเจริญ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระวชิระปรีชาญาณ เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ เจ้าอาวาสวัดอำนาจเป็นประธานสงฆ์ และได้รับเกียรติจากนายเอกสิทธิ์ดวงแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานฝ่ายฆราวาส การสัมมนาครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระสังฆาธิการจาก 3 อำเภอขึ้นบรรยาย เพื่อร่วมขับเคลื่อนโครงการกฐินสามัคคี 30,000 วัดทั่วไทย ตอกย้ำภารกิจสำคัญในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา และสร้างศาสนทายาท พร้อมทั้งแสดงวิสัยทัศน์ในการสืบสานพระพุทธศาสนาให้มั่นคงและยั่งยืน โดยพระครูสิริสมาจารคุณ เจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ได้ย้ำถึงเป้าหมายการสร้างศาสนทายาทด้วยการส่งเสริมให้ทุกวัดจัดโครงการอุปสมบท วัดละ 5 รูป ในช่วงเข้าพรรษานี้ เพื่อให้แต่ละวัดมีพระภิกษุรองรับงานบุญกฐิน ซึ่งถือเป็นรากฐานสำคัญในการฟื้นฟูวัดและสร้างศาสนาทายาท ทางด้านพระมหาสำลีกิติปัญโย เจ้าคณะอำเภอพนา ได้กล่าวอย่างลึกซึ้งว่า เมื่อพระภิกษุบำเพ็ญสมณธรรม เป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยม ญาติโยมจะได้เข้าวัด พระพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรือง และป้องกันภัยพระพุทธศาสนาที่จะเกิดขึ้นในยุคนี้ ขณะที่พระครูปริยัติวีราภรณ์ เจ้าคณะอำเภอลืออำนาจ ได้ถ่ายทอดความประทับใจที่มีต่อโครงการกฐินสามัคคี 30,000 วัดทั่วไทย ทางด้านพระมหาอนุชาอภิชาโต ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ ได้กล่าวขอบคุณพระสังฆาธิการที่เดินทางร่วมงานวันคุ้มครองโลก เมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา และได้กล่าวถึงที่มาของโครงการกฐินสามัคคี 30,000 วัดทั่วไทย นอกจากนี้ยังกราบนิมนต์พระอาจารย์จาก 3 จังหวัดประกอบด้วย พระศักดิ์สิทธิ์ฐานะยุตโต ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดมหาสารคาม พระทวีอาจารพัทโท ประธานศูนย์อบรมเยาวชนตาพระยาจังหวัดสระแก้ว และพระระเนศสมิธิโก ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดชัยภูมิ มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์การทำหน้าที่ จะเห็นได้ว่าโครงการกฐินสามัคคี 30,000 วัดทั่วไทยในปีนี้จึงไม่ใช่แค่งานบุญในเชิงพิธีกรรม แต่เป็นการรวมใจของคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ที่จะช่วยกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และปลูกศรัทธาในใจของชาวพุทธให้กลับมาอีกครั้ง ในช่วงสุดท้ายเป็นการประกอบพิธีถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 409 วัด ครบรอบ 9 ปีธุดงคสถานอำนาจเจริญ โดยกัลยาณมิตรทิพย์วรินทร์พร บุญละคร ผู้แทนคณะเจ้าภาพ นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันน้อมถวายสังฆทานด้วยความปลื้มปีติใจ ซึ่งงานบุญครั้งนี้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ความในใจของพระสังฆาธิการในจังหวัดอำนาจเจริญ โดยแต่ละรูปจะรู้สึกอย่างไร ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ
พระขาดแคลน พระไม่มี และก็วัดร้าง แต่เมื่อได้มีกฐินทั่วไทย เรียกว่า 30,000 วัด ทำให้พระสงฆ์นั้นมีจำนวนเพิ่มขึ้น จากเดิมเป็นอย่างมากอันนี้คือสิ่งที่ เห็นได้ประจักษ์และก็รู้สึก ดีใจภูมิใจ ที่ท่านได้มีโครงการ ทำอย่างนี้ปลื้ม ดีใจ ที่ หลวงพ่อธรรมชโยท่านได้เล็งเห็นความสำคัญ ต่อพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นการสร้าง ความมั่นคง ความเป็นปึกแผ่น ความวัฒนาสถาพรความเจริญรุ่งเรือง ให้แก่พระศาสนาพระพุทธศาสนา มากอาจจะมากกว่า 5,000 ปี ถ้า หลวงพ่อทำอย่างนี้ เรียกว่ามีพระสงฆ์ ได้ อยู่จำพรรษาประจำวัด วารามทั่วประเทศ ซึ่ง สถานการณ์ของพระ ในปัจจุบันนี้ ก่อนที่จะมีกฐิน ของ วัดพระธรรมกาย ก็ พระ อัตคัด พระนั้นเรียกว่าขาดแคลน พระไม่มี และก็วัดร้าง แต่เมื่อได้มีกฐินทั่วไทย เรียกว่า 30,000 วัด ทำให้พระสงฆ์นั้นมีจำนวนเพิ่มขึ้น จากเดิมเป็นอย่างมากอันนี้คือสิ่งที่ เห็นได้ประจักษ์และก็รู้สึก ดีใจภูมิใจ ที่ท่านได้มีโครงการ ทำอย่างนี้ ทำกฐินทั่วไทย เป็นผลให้มีพระ ทั่ว แผ่นดิน ทั่วอารามนี่ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีควร เป็นแบบอย่างหรือว่าเป็นโมเดล เป็น ตัวอย่างของจังหวัดต่างๆที่จะควรให้เกิดมีขึ้น คงไม่ต้องพูดถึงที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้คงจะประจักษ์ ไม่ต้องพูดว่าให้ความร่วมมือหรือไม่ให้ความร่วมมือก็เห็นประจักษ์แก่สายตาเป็นภาพที่ออกมาตามที่เราเห็นในวันนี้เชิญพร
ก็ถือว่าพระ สงฆ์ ได้เอาใจใส่ ทุกวัด มาร่วมประชุม กันครบ ก็ถือว่า เป็นพลัง ของพุทธศาสนาอย่างหนึ่ง ที่ ดำเนิน เป็นตัวอย่าง ของคนรุ่นต่อๆไป ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย สงฆ์ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคฤหัสถ์ ก็จะได้เข้าใจ ท่านแต่ละรูปมาแสดง หลายๆเรื่องให้ฟังก็ น่าจะเข้าใจยิ่งขึ้น ก็มีส่วน ให้พระหรือให้วัดแต่ละวัดมีความตื่นตัว หาบุคคลมาบวช ในพระพุทธศาสนาให้ครบ อย่างน้อย วันละ5 รูป ก็ดีกว่าไม่ดำเนินการ เพราะว่าเราถ้าไม่มีอะไรมากระตุ้น ไม่ว่าจะเป็น พระไม่ว่าจะเป็นโยมก็อาจจะเฉยๆนะ แต่ถ้ามีโครงการมากระตุ้น ก็อาจจะ ตื่นเต้นขึ้น มีความมุ่งมั่นขึ้น น่าจะได้ผลดีกว่าไม่ทำก็ขอ อนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อธรรมชโย ที่ท่านได้จัดโครงการนี้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันท่านก็ไม่ทิ้งงาน เกี่ยวกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ถึงไม่เห็นตัวท่าน ก็ยังทำงาน ตามปกติก็ขอ อนุโมทนา กับท่าน อย่างสูง
อำเภอคลองหลวงร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอคลองหลวงสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวน้อมนำหลักธรรมพระราชทานธรรมนาวาวังสู่เครือข่ายบวรอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ พระครูประหลัดทีนวัฒน์ ญาณสิทธิวาทีเจ้าอาวาสวัดยางกวงจังหวัดเชียงใหม่กรรมการอำนวยการโครงการพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวธรรมนาวาวังเป็นพระวิทยากรลงพื้นที่เครือข่ายบวรอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีซึ่งได้บรรยายธรรมด้วยการเจริญมรรคด้วยยา2 เม็ด ตามหลักธรรมชุดพระราชทานธรรมนาวาวังในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันประจำเดือนกรกฎาคมณอาคารปลูกศรัทธาวัดพระธรรมกาย นอกจากนี้ภายในงานยังได้นำเสนอวิดีทัศน์แนะนำโครงการพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ธรรมนาวาวังอีกด้วย ซึ่งการขับเคลื่อนโครงการพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ธรรมนาวาวัง สู่เครือข่ายบวร อำเภอคลองหลวง เพื่อสนองพระราชดำริในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรชาวไทย ที่จะมีเครื่องยึดเหนี่ยวเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งเหนี่ยวรั้งจิตใจ ให้ดำรงอยู่ในแนวทางแห่งธรรม พัฒนาศักยภาพในด้านจิตใจ และการปฏิบัติตนในแนวทางสัมมาทิฏฐิ อันจะเกิดประโยชน์แก่ตนเอง รวมทั้งเป็นคุณูปการต่อสังคมและประเทศชาติ โดยเริ่มต้นจากการน้อมนำหลักธรรมชุดพระราชทาน ธรรมนาวา วัง มาสู่การปฏิบัติให้เกิดผลดีต่อตนเอง ต่อยอดขยายผลไปสู่ครอบครัว ชุมชน และสังคมโดยรวมสืบไป ต่อมาในเวลา 13:30 น.เป็นการลงพื้นที่ ณ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยคณะครูและนักเรียนได้เข้ารับฟังการบรรยายธรรม ด้วยการเจริญมรรคด้วยยา2เม็ด ตามหลักธรรมชุดพระราชทาน ธรรมนาวาวัง โดยพระครูปลัดทีนวัฒน์ ญาณสิทธิวาที เจ้าอาวาสวัดยางกวง จังหวัดเชียงใหม่ กรรมการอำนวยการ โครงการพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ธรรมนาวา วัง โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.วีรศักดิ์ หาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลอง 3 นายกสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยให้การต้อนรับ และในเวลา 15 นาฬิกาเป็นการลงพื้นที่บรรยายธรรม ตามหลักธรรมชุดพระราชทาน ธรรมนาวา วัง ณ อาคารโดมอเนกประสงค์ หมู่บ้านเอื้ออาทร หมู่ที่ 2 ตำบลคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เพื่อน้อมนำหลักธรรมพระราชทาน ธรรมนาวา วัง สู่ประชาชน โดยมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และประชาชนผู้พักอาศัยในหมู่บ้านเอื้ออาทรคลอง 3 เข้าร่วมฟังบรรยายธรรมในครั้งนี้ค่ะ ชมรมสมาธิและศีลธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้จัดตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 101 รูป ต้อนรับน้องใหม่รวมใจน้องใหม่ม.ดินแดงค่ะ เกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.เพ็ญศรีเจริญวานิชรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและนวัตวนิชเป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและได้รับความเมตตาจากพระมหาพิสิทธิ์วิสิทธปัญโย ด็อกเตอร์เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาพร้อมทั้งให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่นิสิตและคณาจารย์ที่มาร่วมตักบาตรพระในครั้งนี้ ก่อนที่คณะสงฆ์จำนวน 101 รูปจะได้แปรแถวเพื่อรับบิณฑบาตจากบุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยความปลื้มปิติใจสำหรับการทำบุญตักบาตรเพื่อต้อนรับน้องใหม่ในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาแล้วยังเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ระหว่างนักศึกษาอาจารย์รวมทั้งบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยรวมทั้งเป็นการปลูกฝังนิสัยรักการทำความดีรู้จักการให้ทานเพื่อก้าวไปสู่การพัฒนาด้านศีลธรรมโดยน้องๆชมรมสมาธิและศีลธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นรวมทั้งน้องๆนักศึกษาน้องใหม่ยังได้ช่วยกันจัดเตรียมงานตลอดจนเก็บงานอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาได้จัดพิธีบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนกรกฎาคมค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมาณศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาได้จัดพิธีบูชาข้าวพระภายในงานมีพุทธศาสนิกชนในจังหวัดสงขลาและใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ซึ่งทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยทั้งยังได้ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสน้อมนำใจกลับมาวางไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 อย่างเบาสบายก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ด้วยใจที่ผ่องใสและเบิกบานเพราะทุกท่านต่างทราบดีว่าพิธีบูชาข้าวพระเป็นบุญใหญ่มีอานิสงส์สุดจะนับจะประมาณมิได้จึงได้พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญบูชาข้าวพระทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนซึ่งเป็นการสั่งสมเสบียงบุญติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้าอย่างถูกหลักวิชา นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมพิธีถวายไทยธรรมและถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานจากนั้นคณะสงฆ์ได้ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต ส่วนผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านต่างอธิษฐานจิตตามความปรารถนาพร้อมกับระลึกนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาในวันนี้โดยในวันนี้มีสาธุชนร่วมงานบุญเป็นจำนวนมากเพราะทุกท่านต่างเห็นความสำคัญของพิธีบูชาข้าวพระเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและเป็นการสั่งสมเสบียงบุญสำหรับใช้จนถึงที่สุดแห่งธรรมหากมาร่วมบุญบูชาข้าวพระเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยทางวัดพระธรรมกายโอ๊กแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดค่ะ โดยภายในงานมีสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ ซึ่งทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้าและปฏิบัติธรรม เพื่อเตรียมกายวาจาใจ เป็นภาชนะทองรองรับบุญใหญ่ทั้งวัน ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายผ้าใบกันฝนอาคารปฏิบัติธรรม โดยมีกัลยาณมิตรสุนิสา คชศิลา และกัลยาณมิตรเอบิเกล เอสซิออน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรอัญชลีเบิร์ด และกัลยาณมิตรแสงจันทร์ตันติโน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาเพื่อให้พรเป็นความสิริมงคล แก่ผู้ที่มาร่วมงานบุญทุกท่าน จากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ทั้งยังได้น้อมนำถวายภัตตาหารเพลอันประณีตแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอีกด้วยค่ะ ช่วงบ่ายได้ร่วมกันสั่งสมบุญสร้างบารมีในพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยคณะเจ้าภาพและสาธุชนได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยมีกัลยาณมิตรชิดชนกเจริญสุข เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นสังฆทาน ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า พร้อมกันนี้ยังได้จัดพิธีถวายเทียนพรรษา โดยมีกัลยาณมิตรนงยาวบอยส์และกัลยาณมิตรอัญชลีเบิร์ดเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย หลังจากนั้นทุกท่านได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล ถวายทักษิณานุปทาน แด่พระสุธรรมยานวิเทศ อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโอ๊กแลนด์ด้วยการฟังสวดธรรมนิยาม ทอดผ้าบังสุกุล และถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังปฏิปทาการสร้างบารมีอย่างทุ่มเท และเอาชีวิตเป็นเดิมพัน จนท่านได้เป็นดุจดอกผลของคุณครูแม่ใหญ่ ต่อมาเมื่อถึงเวลาสว่างเวลา 15:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น คณะสงฆ์และสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN by DMC โดยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านบูชาพระรัตนตรัยและสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรก่อนที่ทุกท่านจะได้รับชมประมวลภาพทบทวนบุญในเดือนมิถุนายนและวิดีโออวยพรสหวาระเดือนเกิดเดือนกรกฎาคม นอกจากนี้ยังได้มอบของที่ระลึกให้กับผู้มีสหวาระเดือนเกิดกรกฎาคมอีกด้วย จากนั้นเป็นพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาโดยมีท่านประธานนำกล่าวคำถวายประทีปได้แก่ กัลยาณมิตรภวินกัลยาณมิตรสมพล และกัลยาณมิตรดวงชีวันตั้งทวีกูล พร้อมกันนี้คณะประธานได้ถวายประทีปและปัจจัยไทยธรรมแด่ประธานสงฆ์ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ส่งมอบประทีปให้กับประธานจุดประทีปเอกและคณะประธานรองเพื่อร่วมกันจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาอย่างพร้อมเพรียงกัน นอกจากนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้แจ้งข่าวงานบุญกิจกรรมที่จะได้ร่วมกันสร้างในอนาคต พร้อมทั้งให้โอวาทอันทรงคุณค่าเพื่อเป็นแรงบันดาลใจแก่สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านก่อนที่จะได้ร่วมพิธีอธิษฐานจิตบูชาข้าวพระและถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยจิตที่เลื่อมใส ต่อมาในเวลา 22:30 น.ทุกท่านพร้อมใจการประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN by DMC ในโอกาสนี้ท่านประธานได้ให้โอวาทเกี่ยวกับความสำคัญของงานบุญบูชาข้าวพระเพื่อให้ทุกท่านได้ปลื้มและร่วมกันตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายนางาโนประเทศญี่ปุ่นก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดบูชาธรรมหลวงปู่พระผู้ปราบมารครั้งที่2ค่ะ สำหรับพิธีกรรมงานบุญในภาคเช้าเป็นพิธีอัญเชิญทิพยสุทธาโพธและอัญเชิญทิพยมาลาบุปผาสวรรค์เพื่อบูชาข้าวพระโดยมีสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญ หลังจากนั้นเป็นพิธีตักบาตรและกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรวันสีดาสาคตะเป็นประธานนำกล่าวคำถวายและได้รับความเมตตาจากพระประหลัดพงษ์อนันต์วิสุทธิวังโส เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนางาโนเป็นประธานสงฆ์ซึ่งภาพบรรยากาศแห่งการสร้างบุญในเช้าวันอาทิตย์ที่สดใส หลอมรวมทุกดวงใจให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ภาคบ่ายคณะสงฆ์เจ้าหน้าที่และสาธุชนได้ร่วมใจบูชาข้าวพระ ด้วยการปฏิบัติธรรม กลั่นกาย วาจาใจให้ใสบริสุทธิ์ ตามหลักวิชาในเวลาธรรมกาย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด บูชาธรรมหลวงปู่พระผู้ปราบมารครั้งที่2 โดยมีประธานบุญอัญเชิญผ้าป่าบำรุงวัดทั้ง3คณะ ประกอบด้วยคณะที่1 กัลยาณมิตรวันศิดาสัคตะ และกัลยาณมิตรศศิประภาธนกะ คณะที่2 กัลยาณมิตรวิรยุทธ์ และกัลยาณมิตรพิกุลมูลอามาตย์ คณะที่3 กัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะ ซึ่งในส่วนของประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าภาษาบาลี คือกัลยาณมิตรวันศิดาสาคตะ ส่วนประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าภาษาไทย คือกัลยาณมิตรพิกุลมูลอามาตย์ พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝน และกองบุญแสงสว่างเนื่องในวันเข้าพรรษา โดยมีกัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะ และกัลยาณมิตรนิสิตไกรรัศมีเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในการนี้คณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ก่อนที่สาธุชนจะได้ร่วมใจ ถวายปัจจัยไทยธรรม ผ้าป่าบำรุงวัด บูชาธรรมหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ถวายผ้าอาบน้ำฝนและกองบุญแสงสว่าง ทั้งยังได้น้อมถวายสลากภัตบำรุงวัดแด่คณะสงฆ์ ส่วนในช่วงท้ายท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาถ่ายทอดธรรมะ ถึงความสำคัญของการร่วมแรงร่วมใจ สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และอานิสงส์แห่งการสร้างบุญ โดยภาพบรรยากาศแห่งการสร้างบุญณวัดพระธรรมกายนางาโน อบอวลไปด้วยรอยยิ้มแห่งความปลื้มปิติ และหัวใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธา หลอมรวมทุกดวงใจทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น ให้เป็นหนึ่งเดียวกันดุจดวงตะวันณแดนอาทิตย์อุทัยแห่งนี้ค่ะ และในช่วงนี้ทาง BOON NEWS มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมกิจกรรมงานบุญ เนื่องด้วยงานบุญกฐินธรรมชัยสร้างทุกสิ่ง ประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยครั้งแรกจะมีพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างอาคาร 82 ปี หลวงพ่อธรรมชโย จะจัดขึ้นในวันธรรมชัย ตรงกับวันพุธที่ 27 สิงหาคม และครั้งที่ 2 พิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และกฐิน 30,000 วัดทั่วไทยครั้งที่ 1 จะจัดขึ้นในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน ครั้งที่ 3 พิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และกฐิน 30,000 วัดทั่วไทยครั้งที่ 2 จะจัดในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 141 ปี พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารตรงกับวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม และครั้งที่ 4 พิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ วัดพระธรรมกายจะจัดในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานบุญที่ท่านสังกัด หรือหมายเลขโทรศัพท์
0 1711000 ค่ะ ขอเชิญชวนชายไทยอายุ 20 ปีขึ้นไปบวชเข้าพรรษาณวัดท้องถิ่นทั่วประเทศ เพื่อให้พ่อแม่ได้บุญใหญ่ ได้เกาะชายผ้าเหลืองพระลูกชายขึ้นสวรรค์ ทั้งยังเพื่อฟื้นฟูประเพณีการบวชเข้าพรรษา และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 028311234 ค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 วัดพระธรรมกายคานากาวะประเทศญี่ปุ่น จะมีพิธีทอดผ้าป่า สามัคคี ฉลองชัย ครบรอบ 21 ปี นอกจากนี้ยังเพื่อบูรณะวัด เนื่องจากอาคารสถานที่บางส่วนภายในวัด ได้ทรุดโทรมลงตามกาลเวลา จึงขอเชิญชวนสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมบุญบูรณะวัดเพื่อรองรับกิจการงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา และเป็นศูนย์รวมใจของชาวพุทธในต่างแดน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0946917772 และ 0618853737 ค่ะ ขอเรียนเชิญร่วมบุญมหาสังฆทานครั้งยิ่งใหญ่ปีที่ 1 ตักบาตรพระ 1,000 รูป ทำบุญเมืองพัทลุง ณ ถนนอภัยบริรักษ์ อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ในวันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 062-542-9495 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทางบุญ News นำมาฝากคุณผู้ชม ให้ได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ขอส่งท้ายด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า อัตตาทิปโกสโตจเร ผู้ถือตนเป็นใหญ่ควรมีสติกำกับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ